นะครับ
เรื่องเรื่องดราม่าวีนาค่ะบอสค่ะ
อ่ะอ่ะบาจางนะ
ผู้ติดตาม
นักข่าวเวทมนต์
ผู้ติดตามวีนายังไงบ้าง
อะไร ก็ก็บอกน้องไปชัดเจนเพราะว่าน้องมาเสียเวลาคุยกันตั้งชั่วโมงกว่าอยู่ในห้องส่วนตัวแล้วก็มีผู้ช่วย น้องบอกว่ามีคนรับงานแค่สองคนนี้ที่พาเข้ามาด้วย แล้วถามว่ามีงานอะไรที่มันก่อให้เกิดความขัดคอนฟิวแบบสับสนอะไรไหมบอกมาให้หมดเราจะได้บอกว่านี่ได้หรือไม่ได้เพราะมีบางแบรนด์เนี่ยซึ่งเป็นแบรนด์ที่อาจจะเคยแบบทำผิดเคยถูกติดคุกมาก่อนเคยแบบถูก สคบจับเคยอย.ไปจับแต่ว่ามันเปลี่ยนชื่อบงชื่อแบรนด์ให้เรารู้ด้วยนะเพราะเราจะไม่อยากให้ทำงานกับงานพวกนี้ต้องระมัดระวัง นะฮะอะไรอย่างนี้เป็นต้น <coughs> ซึ่งน้องบอกว่าไม่มีแล้วก็คือมีแค่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ วันนั้นนะแล้วก็ เดี๋ยวมีอะไรแล้วจะบอกไม่มีละช่วงนั้นไม่มีแต่ว่าพอหลังจากนั้นแค่สองวันก็มีประกาศ แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาแล้วก็ติดต่อไปทางพี่เต้ยว่าขออนุญาตเอาน้องไปงานนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเซอร์ไพรส์ก็เลยให้เจ้าหน้าที่ผู้ช่วยโทรไปหาผู้ช่วยของน้องวีนาที่มาวันนั้นสองคน น้องก็บอกว่าพอดีรับไว้นานแล้วเอาถ้าเลยปัญหาเกิดขึ้นเอาแล้วทำไมไม่บอกวันนั้น นะฮะเขาก็ยอมรับว่ารับมานานแล้วแล้วก็อยากแก้ปัญหาด้วยการจะวิ่งไปถ่ายรูปให้ตรงนู้นนิดนึงแล้วจะรีบวิ่งกลับมาให้ทันซึ่งเวลามันตรงกัน นะผมก็แสดงความชัดเจน นะครับเท่านั้นเองไม่มีอะไรฮะไม่ได้โกรธเยอะแยะมากมายแต่เพียงแต่ว่าสับสน ในเรื่องของคนอื่นซึ่งจะทำให้เราสับสนตามเราก็เลยรู้สึกรำคาญครับ
กรณีนี้ไม่ได้มีผลกับการประกวดของน้อง
ยังไม่ได้ประกวดเลยน้องจะได้มงจังหวัดหรือเปล่ายังไม่รู้ครับ ถูกไหมฮะต้องไปจังหวัดก่อนผมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เออต้องผ่านจังหวัดก่อน
ค่ะแล้วเรื่องที่จะมีคนติดต่อเข้ามาขอโทษบอสเหรอครับ
โอ้ไม่เอาดีกว่าครับเพราะว่า เออจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ ถือโทษโกรธเยอะนะแต่ว่าผมกลัวสถานภาพผมอ่ะผม ก้าวพ้น จุดที่มันวุ่นวายโคลนตมสาดกันจนเหนื่อยแล้ว เออถ้าใครจะมาจากแบบนั้นก็อย่าลากผมไปต้องนั่งฟังเลยเอาเป็นว่าผ่านไปก็ให้มันจบๆไปแล้วก็ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจบจริงอ่ะชีวิตคุณก็ดีขึ้นไม่สับสนแต่ถ้าคุณจบไม่จริงมันก็เป็นเรื่องของคุณผลลัพธ์ก็อยู่ที่คนของคุณง่ายๆนะครับง่ายนิดเดียวไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องขอโทษแล้วก็มีอะไรก็พูดผ่านสื่อก็ได้เดี๋ยวมีอะไรก็มาสัมภาษณ์ผ่านบ้าจ่างนะฮะถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไร นะไปเปิดสัมภาษณ์เดียวกันเลยบอกมาให้หมดเพราะคนเราอ่ะ ทำอะไรต้องจำนะฮะหลายคนบอกว่าอ้าวคนคนหนึ่งที่เขาพูดอ่ะขออนุญาตพูดนิดนึง ดูรายการของ ดูรายการของคุณบอย
ค่ะ
ดูรายการของคุณบอยบอยเอ็นเทน
ใช่ค่ะ
มีคนคนหนึ่งก็บอกเขาไม่เคยทำอะไรผมเลยไม่รู้เหมือนกันผมก็เลยส่งคลิปไปให้คุณบอยสามคลิปนะฮะว่าคุณบอยตกลงเนี่ยอันนี้คืออะไร นะฮะผมดูคลิปคุณแล้วผมเลยส่งมาให้คุณบอยเผื่อว่า เออ อายุมากขึ้นแล้วจำกันไม่ได้ว่าทำอะไรมาแล้ว นะคนอย่างผมเก็บหมดนะครับบอกไว้ก่อน
จะมีปล่อยคลิปไหมครับบอส
ไม่ก็อยากดูกัน จริงเหรอมันจะไปฟังทุกอย่าง